สวัสดีค่ะน้องๆ แล้วก็เอ่อชาวพยาบาลไทยทุกคนนะคะ ที่อยากจะสมัครไปเป็นพยาบาลอเมริกา ก็มีคนแบบทักเข้ามาถามแจนหลายๆ คนเลยนะคะว่าอืมเตรียมตัวสอบยังไง คือในการเตรียมตัวของแจนนะแจนก็แค่แจนน่ะติวกับคอร์สของทางอเมริกานะคะ แล้วก็ทำสรุปแล้วก็อ่านสรุปของตัวเองนี่แหละค่ะ ฝึกทำข้อสอบเยอะๆนะคะ เยอะเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้ทำให้เราคุ้นเคยเอ่อจากที่เจนทำข้อสอบมานะคะ เจนทำของ UWorld แล้วก็ Archer นะคะ เจนทำแบบรวมๆแล้วอะทำหลายรอบมากๆทำวันละร้อยสองร้อยกว่าข้อนะคะ รวมๆแล้วเกือบหมื่นข้อ ก็อยากที่จะแนะนำแต่ว่ามันก็จะมีคอร์สที่ค่อนข้างราคาแพงนะคะ แต่เจนไม่แน่ใจว่าแบบตอนนี้มันราคาเท่าไหร่ แต่มันแพงแล้วก็มีเวลาจำกัดนะ เจนก็เข้าใจส่วนนี้ แต่จะรู้สึกว่าเอ่อ UWorld อ่ะมันยากแล้วก็ใกล้เคียงกับข้อสอบจริงนะคะ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้นะจะมีคอร์สที่เป็นแบบว่า NCLEX Exam ที่ให้ทุกคนลองทำนะคะ ประมาณ ห้าร้อย กว่าข้อ ซึ่งแบบก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะอืมจากใครที่แบบว่ายังไม่มีเงินถึงขนาดที่จะไปซื้อคอร์สแบบ UWorld Archer ก็ลองทำของเจนดูได้นะคะ ก็ราคาหลักร้อยเท่านั้น แล้วก็ในการอ่านนะเจนก็ทำสรุปนะคะทุกคน เจนนะเคยทำคลิปไปแล้วว่าแบบการเตรียมตัวสอบของเจนใน 2 เดือนมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็จะมีแบบเวลาเวลาเวลาแล้วก็แบบว่าเจนเคยทำแบบว่าเจนตื่นกี่โมงเจนทำอะไรรอบไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเจนทำงาน full time นะคะแปดถึงสิบหก ชั่วโมง เจนก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่อะค่ะทุกคนไปออกกำลังกายกลับมาก็ทำข้อสอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อ พอทำงานเสร็จกลับมาอีกทีก็มาทวนข้อสอบที่เราทำผิดอะอ่าน rationale นะคะ ก็คือแบบอ่านวิเคราะห์โจทย์ว่ามันเป็นยังไงบ้างที่จริงมันก็ต้องใช้ทักษะในการจำแล้วก็การวิเคราะห์มากๆนะคะ ซึ่งเนื้อหาอะไรเงี้ยเจนก็ทำไว้ในคอร์สของเจนนะคะ NCLEX NCLEX Sas Girl นะ ก็จะเป็นแบบว่าสรุปจากข้อสอบ มีคลิปสอนด้วยนะคะ ก็ดีมากๆเลยทุกคนก็มีคนที่แบบว่าอ่านแล้วก็สอบผ่านกันก็เยอะแล้วนะคะ ก็จะดีใจมากๆ แล้วในวันที่ใกล้สอบอะ่ะ คือบางคนก็บอกให้พักใช่ไหมเจนก็แนะนำให้พักนะคะ แต่ว่าเจนก็แบบมีความกังวลน่ะ ถ้าเราอ่านและเรามั่นใจขึ้นเจนก็ก็อ่านนะคะ อืม แล้วก่อนสอบมาเจนมีไปซานฟรานด้วยเนาะเพราะว่าไปทำงานนะคะ ก็ปริ้นปริ้นสรุปของตัวเองอะออกมาอ่านเลยนะคะ เพราะว่าเราดูในโทรศัพท์หรือ iPad ไม่ได้นะมันไม่ดีนะ เออเจ้านายเราก็แบบไม่ชอบนะ ที่เราเล่นโทรศัพท์อยู่บ่อยๆ เจนก็ปริ้นออกมาอ่านนะคะ ก็เป็น NCLEX Hacks นะคะ ที่เจนแบบทำสรุปมาก่อนสอบเป็นเป็นเอ่อหัวข้อ สามร้อย กว่าหัวข้อเลยอะ่ะเออก็คือครอบคลุมมากๆเลยนะคะ อ่านไปก่อนสอบก็เอ่อดี แล้วแจนก็ยังทำเป็นในคอร์สของ NCLEX เอ่อ Combo Set อ่ะ มันก็จะมีทุกอย่างเลยเนาะ รวม NCLEX Sas Girl รวม NCLEX Hacks NCLEX Exam แล้วก็ยังมี NCLEX Flash Card ที่เป็น Flash Card ที่แบบก็จะอ่านก่อนสอบก็ได้นะ ในนั้น แต่มันจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับ NCLEX Hacks คือมันจะมีทุกหัวข้อที่ต้องรู้จำปุ๊บ ออกปั๊บ ได้คะแนนปุ๊บแบบประมาณเนี้ยคือจะหามาให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ทำรวบรวมมาเป็น NCLEX Flash Cards ก็ดีมากแบบโหเจนอ่านไปเจนยังอยากได้เลยตอนที่เจนไปสอบนะทุกคน อืม ก็มีอินโฟกราฟิกที่เจนทำไว้ติวฟรีนะคะ ก็แถมไปให้ด้วยเหมือนกันเนาะในราคาแค่หลักพันนะคะ แต่ว่า คือทุกคนถ้าทุกคนหมั่นอ่าน หมั่นจำหาวิธีจำด้วยตัวเองนะคะทำข้อสอบทุกคนจัดการเวลาที่ตัวเองมีได้ด้วยตัวเองเลยนะมันไม่ต้องมาเหมือนแจนนะ เพราะว่าแต่ละคนอะเวลาชีวิตก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเอออยากให้ทุกคนจัดเวลาและก็พยายามทำข้อสอบเจนเจนคิดว่าการฝึกทำข้อสอบเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดมากกว่าการจำเพราะว่าถ้าเราอ่านอ่านไปและไปเจอข้อสอบเองเราจำไม่ได้ก็มีนะคะ อืมก็อยากให้ทุกคนไปฝึกวิเคราะห์ข้อสอบมากกว่า การเตรียมตัวของฉันก็ประมาณนี้ คือเน้นพยายามแบบพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายด้วยอย่าอ่านอย่างเดียวนะ เพราะว่าสมองของเราก็ต้องการแบบเออพลังอย่างอื่นนะไม่อ่านได้เฉยๆสมองก็ล้านะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนอนแปดชั่วโมงเนาะ กินอาหารที่ healthy นะออกกำลังกายไปสูดอากาศนู่นนี่นั่น เออชีวิตเราก็ไม่ได้มีแค่การอ่านหนังสือสอบ แต่ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจสักครั้งหนึ่ง <laughs> ก็จะแบบนิดนึงนะเราพอมันสำเร็จขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจที่เราได้พยายามสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเสียเงินเสียเวลาไปเปล่าๆ เพราะว่ากว่าที่เราจะมีสิทธิ์สอบอะรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะผ่านเอกสารการส่งเอกสารเสียเงินมามากมายแค่ไหน เราคงไม่อยากที่จะสอบอีกหลาย ๆ ครั้งหรอกนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ NCLEX Combo Set ของแจนนะ กดที่ลิงก์ทุกช่องทางเลยนะคะแจนให้ลิงก์ไว้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ